พี่บุญยำเหรอ อร่อย
ไม่มีต้นหอมอ่ะ
อร่อย ผมขออนุญาตใช้ มันไม่ต้องการกินให้หมดเลยคนเดียว คือ น้ำแข็งใสนี่เองครับ ตอนเรียนม.1 จำได้ ฉันกินข้าวก่อนนะแม่แม่กินข้าวกับฉันไหม
ไม่กินแกกินเถอะ
ฉันกินก่อนนะครับเพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยๆพี่แจ๊ดไปซื้อของที่ตลาดนะครับแล้วก็อาหารวันนี้ โอ้โหอาหารโบราณโอ้โห พี่ นี่เป็นยำหอยดองครับเนี่ยที่จ้อยเธอทำอร่อยจำได้ไหมที่จ้อย เนี่ยที่จ้อยนะที่จ้อยอยู่นู่นครับเป็นพี่ชายผมเองครับที่จ้อยเนี่ยยำหอยดองอร่อยมากจำได้ฮะแล้วก็ ผัดมะเขือนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ต้ม สับปะรดใส่หมู3ชั้นครับโอ้โหแต่ผมชอบเนี่ยครับ ยำหอยดองเนี่ย หากินยากฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมากิน แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยครับกับบรรยากาศ ที่บ้านบางบ่อนะครับ น่ากินมากฮะ
บ้านอยู่ไหนแม่
ก็คลิปนั้นไม่ได้เงินค่า ทำคลิปนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเราทำคลิปเพื่อความสุขนะครับ อร่อยมาก อร่อยจริงครับ ใครยำเนี่ยพี่บูลยำเหรอ
ไม่ได้ใส่อะไรหรอกใส่แค่มันไม่มีต้นหอมอ่ะ
อร่อย อร่อยมาก
ต้นหอม
ไม่ได้กินนานกินเป็น10 ปีมั้ง
ขาดผักชีต้นหอม
อร่อยมากครับยำหอยดองเนี่ย เป็นอาหารท้องถิ่นของคนบ้านอากาศนะ ซึ่งไม่ได้หากินอร่อยๆง่ายๆนะไปที่อื่นก็ไม่ค่อยมีครับยำเองก็ไม่อร่อยเท่านี้ อร่อย เยี่ยมมาก อร่อยมาก นี่ครับ สับปะรด
3 คืน ใช่ มีไหม
น่ากินมาก
ค่ะแล้วก็มาทำงาน
กินเลยครับ ไม่ต้องกลัวอ้วนครับ
ก็ออกงานประจำ
นี่ครับ รสชาติโดนครับรสชาติดีมากครับ อืม
ประกอบ คืนนี้นอนกับแม่เลย
ครับ
แม่คืน เมื่อเช้ามาก็นั่งคุย
อร่อยมาก แม่มานั่งกับฉันก็ได้นะ
อะไร
เดี๋ยวถ่ายคลิปกินข้าวอยู่แม่ ยังไม่กินแม่เดี๋ยวกินตอนเย็นพร้อมกัน ยำหอยดองอร่อยมากครับ
แม่กินไปก่อนเถอะ เดี๋ยวแม่อาบน้ำอาบท่าแล้วก็
อืม
อาบตอนบ่ายแม่กินหน่อยเดียว
ทาแป้งแล้วแต่งตัวใหม่ แล้วเดี๋ยวออก
เดี๋ยวก็ ลูกชายกินเดี๋ยวก็กลับรออย่างนั้น
เดี๋ยวรอลมเย็น
เย็นก่อน
พี่แจ๊คโทรมาบอกว่า กำลังจะใกล้มาถึงแล้วให้รอปลาสลิดก่อน ไม่รอครับ กินเลยเพราะว่า ยำหอยดองเป็นพระเอกมื้อนี้เลยครับอร่อยมาก
มาแล้ว
มาแล้วรถเขียวมาแล้ว นี่ย้ายมาใหม่ปะ
พี่แจ๊ดมาแล้วครับ
ไม่มีคนมา
รถมันถึง คือบ้านผมเนี่ย ถนนเพิ่งตัดถึงเมื่อ ปีที่แล้วเองนะ ก็ทำให้รถมันมาจอดตรงนี้ได้นะครับ ป้าแจ๊ก็ซื้อปลาสลิดมา เดี๋ยวขากลับเนี่ยคงกลับทางรถครับแต่วันนี้มาทางเรือเฉย อร่อยมาก สุดยอดครับ ลองครับพยายามดูครับหอยดอง ใส่ขิงใส่ลงไป ตักข้ามไม่เคยพอทีผม ปลาสลิดคงเก็บไว้เป็นมื้อเย็นนะ มื้อนี้เน้นหอยดองไปก่อน
ไอไม่ออก เดี๋ยวนิ้วล็อก นิ้วล็อก เดี๋ยวเอาออก
อร่อยมาก
ประกอบไปกินข้าว
ปลาสลิดไปกินเย็นพี่แจ๊ด พี่แจ๊ดมีหมวกมาขวางนี่ถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่ครับหมวก นี่หมวกพี่แจ๊ด
หมวกพี่แจ๊ดเขา
หมวกสวยงามมาก หมวกท่องเที่ยว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้สระผม
อ่ะโอ้โห
สวยไหมเป็นหมวกทำจากธรรมชาติผักตบชวาอะไรเงี้ย
เอาโอเค
แล้วก็มีแคบหมูพี่รอดแคบหมูอยู่ตรงนู้นเนาะ ปลาสลิดไปกินมื้อเย็นเถอะตอนนี้ขอกินนี่ก่อน
ขอก้มก่อน
น่ากินมากครับ เพิ่มนะครับไม่พอที่แรกจะกินนิดเดียวแต่กลับบ้านปุ๊บเนี่ยไม่เคยพอทีผม อยากกิน เยอะเดี๋ยวพี่แจ๊คจะทำ น้ำพริกมะขามให้ตอนนี้ย้ายครัวอยู่ตรงนี้เพื่อความง่ายฮะ
ใช่ใช่
นี่ครับแนะนำครับป้าแจ๊ดทุกคนหายคิดถึงนะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับป้าแจ๊ดจะมาทำอาหารให้ผมกินทั้งคลิปนี้เลยครับ
ค่ะ นี่นะคะ
กินต่อครับจริงๆแล้วมันอร่อยมากนั่นเองฮะไม่ต้องคิดอะไรมากของอร่อยต้องกินเยอะๆครับ ไม่ได้กินบ่อยอยู่เชียงรายก็
ปลูกมะขาม
อาหารแบบนี้ไม่ต้องมีนี่ครับแตงกวาปอกนี่กลับเข้าไปฮะเอาเตรียมไว้ก่อนฮะแล้วก็
ปลูกมะขามเลยเดี๋ยวผสมอย่างนี้ใช้ได้
กินนี่ครับ เข้าไป
มีดเล็กกับลูก ไปหมดไหมหมด เขาก็ไม่ใส่ถุง เออลืมซื้อถุงมาใส่
อร่อยมากครับ นี่ครับ ตอนนี้แค่เริ่มครับเดี๋ยวมื้อเย็นมื้อเช้าอาหารอร่อยๆจะตามมา แม่กำลังเล่นอยู่ตรงนู้นครับ
ยังเดี๋ยว
อร่อยมาก
นั่งกันตั้ง นะที่พูดก็เตรียมเข้าไว้แล้วนั่งกันเฉยๆต่อไปนั้นก็จะขึ้นไปหาเขาเลิกแล้วพี่แจ๊ดมาก็เลิกนี่
นี่ครับ
รองเท้าเขาใส่ไม่ได้
จะรองเท้าแม่มาใส่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แตงกวากับ หอยดองคู่กันนะครับ ใครบ้านอยู่บางบ่อสูตรประการคอมเมนต์ได้นะครับผมอยากรู้ว่า อาหารการกินเนี่ยมันเฉพาะบรรยากาศหรือว่าบางบ่อที่อื่นด้วย กินแบบคล้ายๆผมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ กำลังจะ เลื่อนวันฮะเลื่อนเวลาจาก8 โมงเป็นโอ้ผมพลาดท่าเมื่อกี้นี้เสียดายครับเพราะว่า มันแดดร้อนเนี่ยดับเลยไม่ดับแดดมันร้อนแล้วก็ปรากฏว่า กล้องมันดับครับพรุ่งนี้ผมต้องเปลี่ยนแผนไปแต่เช้าเลยครับเช้ามืดเลยครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอกินข้าวแล้วก็รวบรัดตัดความนะครับ ผมขออนุญาตใช้ ไม่ต้องการกินให้หมดเลยคนเดียว มันอร่อยครับ อร่อยมาก
นี่พาพี่แจ๊ดเดิน ผ่าน BMW ฮะ
ค่ะ
ถ้ากินอะไรพวกน้ำพวกนี้นะแล้วไม่ได้ซดน้ำจากถ้วยนะผมว่าไม่อร่อย ผมขอยกคนเดียวเลย นะครับ เรากลัวอ้วนเราก็ต้องกินมันสิครับง่ายๆ กินเฉพาะอย่างนี้ครับนี่ครับไม่อ้วน จริงๆแล้วอายุ50เนี่ยใช้ชีวิตมาคุ้มแล้วครับ อร่อย ตบท้ายด้วยนี่ครับยำหอยดองไม่กินนาน คลิปนี้ก็เป็นชื่อคลิปว่า ยำหอยดอง แล้วก็ต้ม สับปะรดหมู ชื่อพี่แจ๊คชื่ออะไรอ่ะไอ้ต้มสับปะรดเนี่ยเรียกว่าอะไร
สับปะรดต้มหมูแบบโบราณครับแกงโบราณ
หายาก ไม่ได้กินแกงนี่นานพี่แจ๊คต้มมาใส่ถั่ว
อ๋อต้มกระดูกหมูใส่ถั่วลิสง
คือ น้ำแข็งใสนี่เองครับ ตอนเรียนม.1 จำได้ น้ำแข็งใสเนี่ยใส่น้ำแดงนี่สุดยอดแล้ว เราไม่ต้องคิดมากครับเราก็ใช้ช้อนนี่ก็ได้ครับ ไม่ต้องไป แยกคาวหวานให้มันวุ่นวาย กฎเกณฑ์ชีวิตที่ลดลงเราก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ติดขัดครับผมต้องเลื่อนเวลาทั้งหมดฮะ
เอาเกียร์
ให้มาเป็นช่วงของตอน
อะไรนั่นแหละ
เช้าเท่านั้นฮะ
อืม
พอบ่ายไม่ร้อนมาก อร่อยครับแม่ นึกถึงสมัยก่อนเนี่ยตอนเป็นนักเรียนบางบ่อ เนี่ยผมไอ้นี่ขนมปังน้ำแดงเนี่ยชอบกันมากครับ
ใช่
ใส่นมหน่อยหนึ่งชื่นใจครับ
นี่ก็เห็นทั่วประเทศเลยใช่ไหม
เห็นเนี่ย
แล้วใครเป็นแฟน
อร่อยมากสุดยอดครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นการกิน ที่บ้านคลิปแรกนะของหลังจากหยุดไปนานนะก็คงจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าแบตมันไม่หมดหรือว่ายังไม่ร้อนอยู่ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอร่อย เยี่ยม ตรงนี้ครับ ชื่นใจ พี่แจ๊ด
อะไร
คนที่เขาขายเฉาก๊วยอะตาอะไรยังขายอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
ตายไปแล้วเหรอ
ไม่มีหรอกจะมีร้านที่ซื้อมาบ้านตะเหลียวเนี่ย
หรือเลิก เหรอ
ลูกเขาขาย เนี่ยคือไป
อร่อยครับ
ล้างเลยบูน
จ้ะ
ล้างแล้วตำเลย ตำให้ละเอียดเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วก็ตักออกเอาเกลือใส่นิดนึงตำจะได้ไม่ดำ
โอเค
โอ้โหอันนี้แค่
ก็เอาอี้ไปลองนั่งครับ เออใส่ช่องฟิต
สุดยอด
แกงไม่ต้องใส่ช่องฟิต
ชื่นใจ